สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องหมอครอบครัวค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่จะมาให้คำแนะนำเทคนิคการดูดเสมหะในการดูแลผู้ป่วยเจาะคอค่ะ พี่น้องจะนำเทคนิควิธีการที่ถูกต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยเจาะคอนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ ก่อนทำการดูดเสมหะให้ประเมินภาวะเสมหะของผู้ป่วยด้วยนะคะ กรณีมีเสมหะมากให้ดูแลเคาะปอดค่ะ เพื่อไล่เสมหะนะคะ โดยจัดท่าผู้ป่วยนอนตะแคงกึ่งคว่ำค่ะ แล้วก็เคาะปอดให้ทั่วนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ 1 เป็นเครื่องดูดเสมหะค่ะ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบด้วยกันนะคะ 2 เป็นสายดูดเสมหะนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ก็จะใช้เบอร์ 14 ค่ะ 3 นะคะ ก็คือถุงมือค่ะ ถุงมือก็เลือกให้เหมาะสมกับมือของเรานะคะ แล้วก็ขวดใส่น้ำต้มสุกที่สะอาดค่ะ สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะสำหรับเช็ดข้อต่อของสายนะคะ เจลล้างมือสำหรับทำความสะอาดค่ะ เทคนิคขั้นตอนการดูดเสมหะนะคะ 1 เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม และทดสอบแรงดันของเครื่องดูดเสมหะ 2 ล้างมือให้สะอาดนะคะ 3 บอกให้ผู้ป่วยรับทราบค่ะ 4 ค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย หยิบสายดูดเสมหะต่อเข้ากับเครื่องนะคะ โดยมือข้างที่ถนัดจับบริเวณปลายสาย และอีกข้างนะคะจับบริเวณข้อต่อค่ะ ระวังนะคะไม่ให้สายยางดูดเสมหะเนี่ยค่ะสกปรกหรือสัมผัสกับสิ่งอื่นๆนะคะ 5 นะคะ เปิดเครื่องดูดเสมหะค่ะ บอกให้ผู้สูงอายุทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ 6 ค่ะ เปิดบริเวณข้อต่อนะคะ หรือพับสายยางดูดเสมหะนั้นไว้ พร้อมสอดสายยางเข้าในช่องปากด้วยความนุ่มนวลค่ะ 7 ค่ะ ในขณะดูดเสมหะนะคะ ไม่ควรดูดนานค่ะ ดูดแต่ละครั้งไม่เกิน 10-15 วินาทีนะคะ แล้วค่อยๆถอยสายยางดูดเสมหะออกอย่างเบาๆและนุ่มนวลค่ะ ให้มีจังหวะหยุดพักให้ผู้ป่วยได้หายใจและได้รับออกซิเจนนะคะ 8 ค่ะ ระหว่างดูดเสมหะนะคะ ให้สังเกตลักษณะของเสมหะ สี ปริมาณ รวมทั้งสังเกตดูนะคะว่ามีสีของเลือดปนหรือไม่นะคะ สังเกตการหายใจและสีผิวของผู้ป่วยด้วยค่ะ 9 นะคะ เมื่อดูดเสมหะเรียบร้อยแล้ว ให้ล้างสายยางดูดเสมหะในน้ำสำหรับล้างสายนะคะ แล้วเก็บสายยางดูดเสมหะ และถุงมือทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อดูดเสมหะในท่อหลอดลมคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูดเสมหะในปากและลำคอต่อค่ะ โดยให้เปลี่ยนสายดูดเสมหะด้วยนะคะ สำหรับการดูดเสมหะในปากนะคะ ก็ให้สอดสายดูดเสมหะอย่างนุ่มนวลค่ะ ลงไปให้ลึกถึงคอหอยนะคะ โดยยังไม่ต้องดูดเสมหะก่อนค่ะ เพื่อป้องกันการดูดอากาศออกจากปอดมากเกินไปนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะเนื้อปอดแฟบได้ค่ะ เมื่อผู้ป่วยมีปฏิกิริยาไอ จึงเริ่มดูดเสมหะ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ปิดรูบริเวณข้อต่อค่ะ หรือว่าให้พับสายนะคะ แล้วค่อยๆดึงและหมุนสายขึ้นมาค่ะ เมื่อดูดเสมหะเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ล้างสายดูดเสมหะด้วยน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ค่ะ ปิดเครื่องดูดเสมหะนะคะ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเทเสมหะในขวดรองรับเสมหะทุกครั้งหลังดูดเสมหะนะคะ หลังจากนั้นให้ล้างมือให้สะอาดหลังทำการดูดเสมหะทุกครั้งค่ะ ค่ะสำหรับข้อควรระวังในการดูดเสมหะในผู้ป่วยเจาะคอนะคะ ข้อที่1นะคะ ญาติต้องดูดเสมหะเมื่อจำเป็นนะคะ เช่น เมื่อมีอาการไอหายใจลำบาก หรือมีเสียงเสมหะเยอะนะคะ หรือไม่ก็ลองประเมินดูความเข้มข้นของออกซิเจนที่ต่ำลงกระทันหันค่ะ อาจจะต้องประเมินภาวะเสมหะอุดตันนะคะ ถ้ามีเสียงเสมหะและหายใจคืดคาดมาก ก็ให้ทำการดูดเสมหะทันทีค่ะ 2นะคะ การเพิ่มออกซิเจนให้กับผู้สูงอายุก่อนและหลังการดูดเสมหะนะคะ เนื่องจากในขณะดูดเสมหะจะก่อให้เกิดภาวะการขาดออกซิเจนได้นั่นเองค่ะ 3นะคะ ต้องเฝ้าระวังอาการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยเจาะคอนะคะ เมื่อดูดเสมหะเสร็จแล้วนะคะ เช่น การเต้นของหัวใจค่ะ ภาวะการหายใจหอบเหนื่อยนะคะ การวัดความเข้มข้นของออกซิเจนที่ปลายนิ้วเป็นต้นนะคะ ค่ะ การดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เป้าหมายที่สำคัญก็คือเราต้องดูแลนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน ต้องลดความเจ็บปวดนะคะ พร้อมทั้งส่งเสริมสุขภาพให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สำหรับการให้การดูแลที่สำคัญคือการดูดเสมหะนะคะ เพื่อช่วยระบายเสมหะที่คั่งค้างนะคะ ช่วยให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกนะคะ ไม่มีอาการอุดตันของเสมหะนะคะ หายใจได้ ไม่เหนื่อยหอบค่ะ ค่ะ พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วย ให้กับผู้ดูแลนะคะ ฝากแบ่งปันคลิปนี้นะคะ ให้กับผู้ดูแลท่านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ